สวัสดีครับผม เศร้า เศร้าครับ เอา โอ้ ลุกครับลุก โอ้ งาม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 ครับตัวนี้ครับ เศร้าห่วงเหรอไม่ได้กิน 3 2 1ไป โอ้ย
4 ชุดนะครับเร่งเขานะ อีก3 ชุดบ่เนี่ย เวลามันสิ คุณประยุทธ์วงมาหาตาอยู่กองอเมริกาเนี่ย คุณประยุทธ์วงมาหาตาอยู่กองอเมริกาด้วยครับ เพิ่นมาเพิ่นถือที่กุญแจรถไว้แต่หารถบ่เห็น นี่ก็มีเคสมาอีกนะครับ บางเคสกับกุญแจหายตัวไปอันนี้กุญแจอยู่แต่ว่ารถหาบ้านประวัติเมืองมัน เรียบร้อยนะท่านเนาะเอาละเรียบร้อยแล้ว
สามบังแรกใส่มือพี่น้อง
ทีมงานพร้อมบังไฟพร้อมพี่น้องนาฐานพร้อม เช็คความปลอดกันนะครับ บังบนฐาน A4 เทพกฤษณะบวกด้วยไอ้หนุ่มรางวัด ทำการจุดชนวนเป็นที่เรียบร้อยไว้ทีมงานจงโชคดี
ไปได้ดันไปดันไป ดันไปได้ครับ เก็บสูงครับ
ไปได้นะครับ วางได้ วางเลยนะ เบรกจ้านั่น สวยงามเลยทีเดียว วางหางเรียบร้อย เลขเท่าไหร่ล่ะที่ว่ากัน เท่าไหร่ เพียง10เพียง10เบิ่งกันเอาเบิ่งกัน ฮะ <laughs> ตอนนี้80ผ่านไป <laughs> ผ่านของเพื่อนอยู่ดอก90ก็ผ่านแล้ว คอยโยกคอย ลดระดับลงมา100ผ่านไป10 20เบิ่งกันมองนี้110ผ่านไป ไหวสีหอด30เท่านี้120ก็ผ่านแล้ว โอ้130ก็ผ่านแล้ว ต่ำลงมา135 135บังต่อไปครับ A44 มสมทิพย์ A44 มสมทิพย์ มหรือสอพ่อ พานครับเขียนไหนมัน เขียนไหนมันถือเขียนมันถือ พอสมทิพย์ ขอให้ทีมงานจงโชคดี พอสมทิพย์ ไปลูกไป
ไหน
ลุ้นกันครับลุ้นกัน ให้เวลาเพิ่นจักน้อย ไปลูกไป เขาบ่ละนี่ ไปลูกไปไป ไปได้นะครับ หางมีรอยน็อกนะครับ หางมีรอยน็อก ดันได้ดันเด้อดัน ฮะ ลุ้นกันองศาครับองศาลุ้นกัน ว่ากันที่เลขร้อย นะ เบิ่งกันทั้งสองกำสองฝ่ายนะครับ เบิ่งองศา ตอนนี้ยังดันอยู่นะครับ เพิ่งจะ60นะครับ70ผ่านไป โอ้นั่นนั่นปลายหางระวัง อย่า80ผ่านไป เบิ่งกันเด้ออ้ายเอ้ย90ผ่านไป ตามลงมาแล้ววิท100พอดี100พอดี บังต่อไปครับ เอเน็ตเคยบ้านขี้เหล็ก พิจารณากันเลยนะครับ A27 เอเน็ตเคยขี้เหล็ก ทำการจุดชนวนเป็นที่เรียบร้อยขอให้ทีมงานจงโชคดี โอ้จะเป็นเขากี่ข้างนอกบ้านทั้งพี่โอ้ยรอ ตายจู โอ้โหบังเด็ดบ่นี่ ที่เด็ดเลยนะครับ ทีมงานเอเน็ต จากหนองขอนตำบลเบิดนะครับ หมดของในท้องบังเรียบร้อย ผ่านไปลูกดันใต้ นี่ทีมงานเอเน็ตจากหนองขอนนะครับ เดินทางมาจากตำบลเบิด วางได้สูงมากๆ สมบูรณ์ทุกอย่าง เอายังวนอยู่นะครับ น้ำหนักกับเบาๆปันไดนะท่าน มาก้าว ว่ากันตัวเลขไหนละพาดท่าน อ๋อ10 20เอา เบิ่งกันไปครับเลขบ่สูงครับเลขบ่สูง
เจ้าไงแต่ว่า
เบิ่งกันครับเบิ่งกัน วันยังติดตลอด90ผ่านไป เลขมันต่ำนะครับ100ผ่านไป10 20 30อ้าวเบิ่งกัน10ผ่านไป20กับผ่านแล้ว ต่ำลงมา128 128นะครับ